สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ เบนซ์บอก ep สอง วันนี้นะครับ ผมจะพาทุกทุกท่านนะครับ ไปกินบิงซูนะครับ บิงซูที่ราคาถูกในราคาแค่หลักสิบนะครับ แต่สามารถกินได้ทั้งโต๊ะนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอีหลักสิบกินได้ทั้งโต๊ะเนี่ยจะมีหน้าตาประมาณไหนนะครับ ตามไปกันเลยครับ ถึงร้านบิงซูแล้วนะครับ ชื่อร้าน Good Afternoon นะครับบิงซูคาเฟ่นะครับ ร้านนี้จะตั้งอยู่ที่ธัญบุรีนะครับคลองหกใกล้ๆมอราชมงคลมอราชมงคลจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่เราแพนกล้องไปให้ดูนะครับมอราชมงคล เดี๋ยวเราจะพาไปดูด้านในร้านนะครับ แล้วก็จะพาไปดูหน้าตาของบิงซูที่เราว่าราคาหลักสิบมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตามเข้าไปดูเลยครับ ครับผมแล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในร้านบิงซูคาเฟ่กันแล้วนะครับ ที่เราบอกว่าราคาหลักสิบหลักสิบเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูป้ายราคานะครับ แค่ หกสิบเก้า บาท ซึ่ง หกสิบเก้า บาทถ้วยใหญ่มากๆนะครับ นี่คือ หกสิบเก้า หกสิบเก้า นะครับ แค่ถ้วยหนึ่งอ่ะก็กินได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สาม คน หรือจะกินทั้งโต๊ะก็ยังอิ่มนะครับ คือ นะครับ ใครสนใจนะครับ แวะมากินที่ร้านนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อแท็กลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ เป็นเพจของร้านบิงซูร้านนี้นะครับ เดี๋ยวจะสร้างลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูกันได้เลยครับ และหลังจากที่เรากินเสร็จนะครับ จะพามาดูสภาพ หลังการกินนะครับ อร่อยไม่อร่อย ดูได้เลยนะครับ เกลี้ยงทุกจานนะครับ ขอ confirm ว่าร้านนี้นะครับ อร่อยจริงนะครับผมแล้วก็ราคาถูกได้เยอะมากๆนะครับผมยังไงก็ลองมาดูนะครับ ร้าน Good Afternoon นะครับบิงซูคาเฟ่ราชมงคลคลองหกใกล้ๆกับมอราชมงคลเลยนะครับ อยู่ฝั่งตรงข้าม ยังไงก็ฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับ